หน้าดูโทรม แฟบแบน ไม่มีน้ำไม่มีนวล ลองเซตเฟซโยคะนี้ ช่วยเติมวอลลุ่มให้ผิวเด้งขึ้นแบบธรรมชาติ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด เตรียมกระจกให้พร้อม ทาครีมบำรุงผิวหน้าที่เหมาะกับผิวของคุณ มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง เริ่มจากปลุกผิวก่อน ใช้ฝ่ามือถูกันให้เกิดความร้อน กดเบาๆที่หน้าผาก แก้มและคาง ทำ ยี่สิบ วินาที ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ท่าที่สอง ใช้ปลายนิ้วหมุนวนเบาๆบริเวณโหนกแก้ม สามสิบ วินาที จะช่วยเพิ่มเลือดฝาดเติมพลังให้ผิวแก้มดูสุขภาพดีขึ้น ท่าที่สาม อมลมในปากและพองลมในแก้มทั้งสองข้าง ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามรอบ ท่านี้จะช่วยเพิ่มวอลลุ่มให้แก้มกลาง ให้หน้าดูมีมิติและสดใสมากขึ้น ท่าที่สี่ ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางกดเบาๆใต้แก้ม ดันขึ้นเป็นรูปตัว วี ทำ ห้า วินาที ห้ารอบ ท่านี้จะช่วยยกพวงแก้มและทำให้ผิวหน้าของคุณแน่นขึ้น ท่าที่ห้า ยิ้มเบาๆ และใช้ปลายนิ้วตักแก้มขึ้นด้านบน ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามรอบ ท่านี้จะช่วยปั้นรูปแก้มให้ฟู ดูสดใสแบบธรรมชาติ ท่าที่หก เพิ่มอายครีม ทาและแตะเบาๆ วนรอบดวงตา สามสิบ วินาที ใช้นิ้วนางกดใต้ตาเบาๆ พร้อมกระพริบตาช้าๆ ทำ สิบ ครั้ง ท่านี้จะช่วยเติมวอลลุ่มใต้ตา ลดร่องลึกใต้ตาให้ตาของคุณดูสดใสขึ้น ท่าที่เจ็ด ใช้ปลายนิ้วไล้จากข้างจมูก ผ่านใต้โหนกแก้มไปขมับ ทำ สิบ ครั้ง ท่านี้จะช่วยระบายน้ำเหลือง ลดบวมที่ใบหน้า ทำให้ใบหน้าของคุณดูเฟรชขึ้นทันที เสร็จแล้วค่ะ สามารถทำก่อนนอนหรือตอนเช้า แค่ทำต่อเนื่อง ผิวจะเด้ง แก้มจะฟู หน้าไม่โทรมอีกต่อไป และอย่าลืมกดติดตามช่องสวยสุขภาพดี และมาเติมผิวให้ฟูกับเราทุกวันนะคะ